สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามตีวีซ่า เพื่อนภาษาฝรั่งเศสค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นตอนที่2แล้วนะคะ ที่เราจะพูดเกี่ยวกับคำศัพท์ ในหมวดของอาหารนะคะ หรือที่ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า la nourriture la nourriture ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าคำนามที่เป็นเพศชายจะขึ้นต้นด้วยคำว่า le นะคะคำนามที่เป็นเพศหญิงจะขึ้นต้นคำนำหน้าคำนามด้วยคำว่า la คำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระนะคะ a e i o u จะขึ้นต้นด้วย l apostrophe แล้วก็คำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ ก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่า les ค่ะ La crevette la crevette ทีนี้วิธี
Quoi?
La crevette
Cre, cre, pas re. Cre.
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 Crevette.
Crevette.
Il y a un C, R.
Oui.
G, R, cre, cre.
Crevette.
La crevette.
La crevette.
Cre, cre. Pas revette.
Crevette. Ça va.
Cre, cre, cra, cro, cru, cri, cro, cru, cre, cre, cre.
Crevette.
Crevette. Crevette. Pas revette. Enfin, tu dis revette.
Non.
Crevette.
Crevette.
Oui.
ต้องเน้นเสียง R นะคะ La crevette.
De dire revette.
เห็นไหมคะว่าบางทีเราออกเสียง เราคิดว่าเราออกเสียงถูกนะคะแต่ครูบอกว่าไม่ถูกเพราะฉะนั้นในการฝึกอ่านออกเสียงนะคะอย่างที่พี่ตี๋เคยบอกไปก็คือว่าเราต้องมีครูคอยฟังด้วยเพราะว่าตอนแรกพี่ตี๋ก็คิดว่าพี่ตี๋ออกเสียงถูกแล้วนะคะ crevette นะ la crevette เห็นไหมคะ บางทีเราคิดว่าถูกนะคะแต่ครูว่าไม่ถูกนะคะแต่ตอนนี้ถูกแล้วนะคะอ่ะดูรูปนะคะ La crevette l'œuf l'œuf ที่แปลว่าไข่นะคะ l'œuf le citron le citron มะนาวนะคะ la mandarine la mandarine เป็นส้มชนิดหนึ่งนะคะ L'orange l'orange ก็คือส้มนะคะ ทีนี้ตอนเวลาฝึกอ่านออกเสียงนะคะลองฝึก ออกเสียงตามกับพี่ตี๋นะคะแล้วก็ดูรูปปากนะคะอย่างคำว่า l'orange ส้มค่ะ คำต่อไปคำนี้ง่ายนะคะ la banane la banane กล้วยนะคะ la banane la poire la poire ที่แปลว่า ลูก พลัมนะคะลูกพลัม la poire ค่ะ La cerise la cerise ลูกเชอรี่นะคะ La fraise la fraise ก็คือสตรอเบอรี่นะคะ la fraise la pomme la pomme นะคะ แอปเปิลนะคะ la pomme ค่ะ มีคนถามว่าใช้หนังสืออะไรนะคะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวพี่ตี๋ให้รายละเอียดในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ L'abricot นะ l'abricot l'abricot
Abricot.
C'est masculin เนาะ
Oui.
masculin คำนี้เป็นคำนามเพศชายนะคะ แปลว่าลูกท้อนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะเราเรียนภาษาฝรั่งเศสจะท้อนะคะ <laughs> La pêche ก็คือลูกพีชนะคะ La pêche ค่ะ Le kiwi Le kiwi ลูกกีวีนะคะ
Kiwi.
ค่ะ
Kiwi.
Kiwi
Oui.
Kiwi
Pas vie, oui.
วิเนาะคำวิ
Oui, comme oui.
เหมือนกับคำว่าวินะคะที่แปลว่าใช่นะคะกีวี
Kiwi. Kiwi.
กีวี
Oui.
โอเค
Parce que c'est anglais, c'est un mot anglais.
อันนี้เป็นคำทับศัพท์จากภาษาอังกฤษนะคะคุณครูบอกค่ะ L'ananas L'ananas ที่แปลว่าสับปะรดนะคะ อันนี้เหมือนกับคำภาคเหนือเลยนะคะคำเมืองเรียกว่าบาคนัทนะเจ้า L'ananas สับปะรดค่ะ La prune La prune ก็คือ ลูกพรุนนะคะ La prune Le melon Le melon ที่เป็นแตงนะคะค่ะ Le raisin Le raisin องุ่นค่ะ Le raisin C'est difficile. La framboise. La framboise คือ raspberry นะคะค่ะ La framboise A M C on เนาะ franc
Oui, c'est comme A-N, A-N, A-M, c'est pareil. Framboise.
Framboise ค่ะคือ ลูกราสเบอร์รี่นะคะ La noix La noix จะเป็นเหมือนเมล็ดถั่วเมล็ดที่อยู่ข้างในนะคะอยู่ข้างในผลไม้เป็นเมล็ดถั่วนะคะ La noix ค่ะ La noisette La noisette ก็เป็นลูกเกาลัดนะคะ La noisette หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ hazelnut นะคะ Le concombre Le concombre ก็คือแตงกวานะคะ Le cornichon Le cornichon ça va
Oui,
ค่ะ
cornichon.
Le cornichon ก็คือแตงกวาดองแบบนี้นะคะแตงกวาดอง ค่ะ Le radis
Le S à la fin, on ne prononce pas.
ค่ะ อ่านว่า le radis เป็นเหมือนหัวไชเท้านะคะสีแดงค่ะ La carotte La carotte แครอทนะคะ La salade La salade ผักสลัดนะคะ Le poireau Le poireau ก็คือต้นหอมนะคะ เหมือนต้นหอมญี่ปุ่นเลยนะคะต้นใหญ่ๆค่ะ ไล เนาะไล
Aïe, l'ail, ouais,
ไล นะคะ กระเทียมนะคะ C'est masculin
ouais.
เป็นเพศชายนะคะนำหน้าคำนามเพศชายใช้ L apostrophe นะคะ เพราะว่า ขึ้นต้นด้วยตัว R ขึ้นต้นด้วยสระก็เลยใช้ L apostrophe แต่คำนี้เป็นคำนามเพศชายนะคะ L'oignon l'oignon เนาะ
Mm.
oignon นะคะ ก็คือ หัวหอมใหญ่ค่ะ C'est masculin เนาะ
Un oignon. Oui.
เป็นคำนามเพศชายนะคะ oignon ค่ะ Le champignon le champignon ที่แปลว่าเห็ดนะคะ Le champignon ค่ะ เห็ด Le persil เนาะ Le persil Le persil หรือ parsley นะคะ La pomme de terre La pomme de terre ก็คือมันฝรั่งนะคะ Les petits pois Les petits pois
Petit pois.
นะคะ เหมือนเป็นถั่วลันเตานะคะ ก็จะมีเม็ดถั่วเล็กๆหลายๆเม็ดนะคะ L'artichaut L'artichaut สังเกตจะออกเสียง R เบาๆนะคะ L'artichaut ก็คืออาร์ติโชกนะคะแบบนี้ L'artichaut ค่ะ La tomate La tomate ที่แปลว่ามะเขือเทศนะคะ La tomate Tomate นะคะอ่านเร็วๆก็จะเป็น tomate ค่ะ Le haricot vert Le haricot vert ก็เป็นเหมือนถั่วลันเตาถั่วฝักยาวนะคะบ้านเรานะคะ อันนี้สังเกตว่า เขาจะเขียนว่า le เลยนะคะ le haricot vert ค่ะแบบนี้นะคะ l'aubergine l'aubergine ที่แปลว่ามะเขือม่วงนะคะ แบบนี้นะคะ l'aubergine มะเขือม่วงค่ะ le chou le chou ก็คือเป็น กะหล่ำปลีนะคะ le chou นะคะอู le chou นะคะ แล้วก็มาอีกคำหนึ่งนะคะ เติมคำว่า fleur ลงไปนะคะ le chou fleur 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 นะคะ le chou fleur ก็คือ กะหล่ำดอกค่ะ le poivron le poivron ที่แปลว่าพริกหวานนะคะแบบนี้ ค่ะ le poivron พริกหวานนะคะ เหมือนกับพริกปาปริก้าเนาะค่ะ le potiron le potiron
Potiron.
le potiron ที่แปลว่าฟักทองนะคะ ฟักทองค่ะ มันก็ le potiron
Potiron.
ค่ะฟักทองค่ะในคลิปนี้ให้ทบทวนคำศัพท์กันไปก่อนนะคะอย่างพี่ตีบอกก็คือว่า ในอย่างเวลาเราฝึกเนี่ยเราต้อง มีครูคอยตรวจคำตอบนะคะเพราะว่าบางทีเราคิดว่าเราออกเสียงถูกละ แต่ครูบอกว่ายังไม่ถูกนะคะ คือภาษาฝรั่งเศสเนี่ยต้องฝึก ใช้ความสม่ำเสมอใช้การฝึกฝนนะคะเราก็จะมีทักษะในการเรียนรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ อย่าลืมค่ะพบกับตอนที่3นะคะพี่ตีจะเอาคำศัพท์จะยกตัวอย่างคำศัพท์มาแล้วเราก็เรามาฝึกแต่งประโยคไปด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดรับชมแล้วมีคำแนะนำ คำติชมหรือต้องการที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางด้านภาษาฝรั่งเศสสามารถบอกพี่ตีได้ที่ คอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt à la prochaine เช่นเคยค่ะเราคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆนะคะ
Et.
<laughs> ขอบคุณหนังสือเล่มนี้ค่ะ